สวัสดีครับ นี่คือเอ่อ The Sims สี่ Get to Work นะฮะ Part ที่เจ็ดนะครับ อืม ก็เอ่อตอนนี้มันหกโมงเช้านะฮะ ก็คือมันจากที่เมื่อวานนะครับ ว่ามันมีเป็นหนูอยู่ในห้องนะฮะ หนูอยู่ในห้องหนึ่งตัวนะครับ อยู่ตรงหัวเตียงผม ก็คือผมอ่าดูหนังจบตอนประมาณตีสามครึ่งนะฮะ ก็เลยแบบว่ากะจะนอนละ เพราะว่าผมต้องไปโรงเรียนโรงเรียนตอนเก้าโมงนะครับ ก็พอนอนแล้วหนูมันก็วิ่งนะฮะวนมาวนมาผมก็หานะครับ ตอนนั้นหาเจอแล้วล่ะ เดี๋ยวนะฮะ โทษทีพูดไม่รู้เรื่องเลย หาหาหาหนูเจอแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ได้สนใจมันมากนะฮะ ก็พยายามหลับ แต่พอหลับปุ๊บ มันก็วิ่งเดินเล่นนะครับ ผมก็ไปหาส่องไฟหานะฮะ มันอีก มันก็หายเลยฮะ อยู่ดีก็หายไปเลยนะครับ ผมก็เลยแบบว่า อืม อ่า ก็เลยแบบว่าไม่นอนฮะ เพราะกลัวมันไต่เข้าปากนะครับ คือจริงๆก็นอนได้แหละ เพราะผมชอบคิดอะไรเรื่อยเปื่อยแล้วตอนเวลานอนนะ แต่นี้มันวิ่งแบบไม่หยุดเลยนะครับ ก็เลยแบบว่า อืม ทำไงดี <laughs> นะครับ ก็เลยลุกขึ้นมาฮะ ตัดสินใจ อ่า เล่นเกมดีกว่านะครับ ก็ อืม ไม่มีอะไรฮะ เพราะว่าตอนจะนอนล่าสุดคือ ตอนที่ง่วงล่าสุดคือตอนตีห้านะครับ อ่า ซึ่งอีกสามชั่วโมง ผมต้องถึงโรงเรียนแล้วนะฮะ ก็เลยแบบว่า อืม ไม่ดีกว่า ไม่ ไม่ ไม่นอนเลยดีกว่า เพราะว่า อ่ะ ที่ ที่จริงๆอ่ะ คือเวลาผมจะไป อ่า เวลาผมจะไปโรงเรียนอย่างเงี้ย ตอนเช้าอะผมจะไม่นอนอยู่แล้วเป็นปกตินะฮะ แต่นี่คือเขาเลิกตอนเที่ยงคืนนะ เพราะว่าพรุ่งนี้ผมเล่นเป็นแบบว่าคอนเสิร์ตนะฮะ ก็เลยต้องแบบว่านอนเร็วหน่อย เพราะว่าจะเก็บพลังไว้ พลังอาหารไว้นะฮะ เพราะว่าวันนี้วันพฤหัสนะครับ พรุ่งนี้วันศุกร์ใช่ไหม แล้วเดี๋ยววันเสาร์ผมต้องไปหัวหินวันที่สี่ ห้า หกนะฮะ ก็คือไม่ได้ลงคลิป แล้วไปหัวหินตอนหกโมงเช้านะครับ หมายถึงว่ารถออกหกโมงเช้านะฮะ ก็เลยแบบว่า อืม ฉันจะทำไงกับชีวิตดีนะฮะ <laughs> คือแบบว่างงกับเวลานอนมากตอนนี้ แล้วก็อาจจะเล่นไม่ได้เรื่องเท่าไหร่นะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปทำงานกับ อ่า ชาวซิมของเรานะฮะ เบนวาจอยครับ แน่นอน ไปครับ You don't know what to expect when expecting. You can now deliver your baby at hospital. ผมทำแล้วฮะ กับ อ่า ชื่ออะไรนะ โอลิฟ นะครับ ทำไปแล้ว โอเคครับ What power The Power Voodoo เออ Voodoo ผมยังไม่เคยเล่นเลยฮะ ต้องลองตรวจสอบดูนะครับ แต่ทำไมเสียงเกมมันดังนะวะ First case assignment, your training is complete and it's time to run your own case. You have to gather evidence. นี่ performance เราเต็มแล้วนี่หว่า ทำไมเราไม่ได้เลื่อนขั้นวะ Uncover clues, track down your suspect and get them to confess นะครับ โอเค good luck detective ครับ เป็น wise off to work แล้วไอ้ไอ้ไอ้ชาวนั้นของเขาอะ ไอ้สุดหล่อหัวทองที่เราจับได้อะอยู่ไหนวะ Get a case assignment ที่คอมพิวเตอร์ ซึ่งโดนแดกทุกเครื่องเหมือนเดิมครับ เป็นเรื่องที่ดีฮะ วันนี้เราจะแดกเครื่องของ อ่า ชีฟนะฮะ หัวหน้าของเรากันเลยทีเดียว นะครับ หัวหน้าลุกหน่อยฮะ ผมจะใช้เครื่องคอม <laughs> มองหน้าแบบกวนตีนนะฮะ Chat with Kaden
Weebus.
ไปนั่งเป็นโจรทำไมวะเนี่ย
Yorib. Yama Umpatash Fabri.
ผมจะทำอะไรที่มันให้ต้องยืนนะฮะ อ่า
Pando. Snursh Wallaba.
<laughs> งั้นไม่เอาครับ เรามาทำอันนี้กับไอ้หญิงสาวตัวนี้นะฮะ หญิงสาวมันนี่ก่อนนะครับ
Ah, so so.
ซูซูไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราต้อง get case assignment นะครับ เฮ้ยไม่ได้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง เรามีเครื่องคอมว่างนะฮะ get case assignment ตรงนั้น ไม่เข้าใจว่าทำไมคอมต้องแบบว่าโดนยึดทุกเครื่องตลอดนะครับ ไม่เข้าใจเลยทันทีเดียวนะครับ Ben Y has been assigned to a new case to ไม่ใช่ to a new case. Use a crime map to travel to scene of crime and start the investigation โอเคครับ start case map ฮะ แล้วมันจะทำแอนิเมชันเล็กๆน้อยๆนะครับ แบบว่าแปะนู่นแปะนี่ลงไปนะฮะ ปึ๊บ
Jiffa.
แปะยังในน้ำผมอ่ะกินน้ำหน่อย
Ah, Pimboy Kalu.
โอเคฮะ อันนี้คือ อ่า เป็นบ้านคนใช่ไหมฮะ เราต้องไปบ้านนี้หรือเปล่า Travel to crime scene Travel to crime scene ครับ ไป เราไปหาบ้านหลังนี้กันฮะ ดูซิว่าจะเป็นบ้านอะไรครับ อย่าบอกนะเป็นบ้านแอมโบรสอะ โอ้ย ไม่ดีนะอย่างนั้นน่ะ <laughs> เป็นแอมโบรสหรือเปล่า น้องเราโดนฆ่าสักคนหนึ่งไหม มีน้องเยอะเหลือเกินนะฮะ นี่เพลงตื่นเต้นมาแล้วครับ Crime scene. At the crime scene you can find find clues. Wow. Talk to, talk talk with witnesses. Okay, collect clues ครับ อ้าว witness คือลูกจ้างเรานี่เองนะฮะ คุยคุยคุย คุยครับ คุยเขาก่อน
Swobin Usanoi.
เกิดอะไรขึ้นฮะ
Yoyim. Umox Karaf. Amazoi.
มีคนเดินไปตรงนู้นอ่ะ
So Endek.
อ๋อ report อยู่ตรงนี้นี่เอง
Hira.
Grab a drink โอ้ย กินกาแฟสักนิดเดียวดีกว่า จะได้อิ่ม เอ๊ะเอ๊ะทำไมเวลามีงานที่มันเป็นโจรนะต้องมีคนนี้ตลอดฮะ อืม แปลกประหลาดเนาะ งั้นเดี๋ยวเรา search for clue ตรงนี้ฮะ เอ๊ะเอ๊ะ เจอสิ่งแปลกปลอมฮะ take pictures ครับ
<laughs>
take picture ดิ collect evidence simple sample ไม่ใช่ simple
Riley.
collect clues ได้แล้วฮะ get report get another witness report ผมจะคุยกับคนนี้แทนเพราะว่าน่าเชื่อถือมากกว่า คนนี้โดนลุมล้อม
Wapo.
<laughs> จี้ไปไหม
Beam.
โอเค เจอคนนู้นคนนี้นะฮะ take more pictures เอ่อ นี่นี่พัง นี่พัง นี่ทำไมพังล่ะ หืม ถ่ายรูปมาสิ collect sample หยิบมาฮะ ปึ๊บ หยิบมาเลย คว้ามาทันทีทันใดนะฮะ
Yeftime.
อันนี้ก็พังใช่ไหม take more picture นะครับ แล้วก็ collect evidence นะครับ โอเค get another witness report เอา witness เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้ดอกนี้มานี่ก่อน take witness report ของเราขอแล้วก่อน
Swobin Usanoi.
โห โคตรตำรวจอะโคตรกรมตำรวจมาทั้งกรมอะงานใหญ่แน่นอน use ไปใช้ห้องน้ำนะครับ แล้วก็กลับลง อ่า โรงพักนะฮะ กลับโรงพักก็ไงวะ เออ เอ้ย ไม่ใช่ครูแล้ว return to police station นะครับ เรากดที่ตัวเราก็ได้นี่หว่า Yes, I want to I want to um go back now. โอเคครับ กลับบ้านฮะ เอ้ย กลับโรงพักครับ โอเคครับ วิ่งกลับเลยฮะ อ่า อันนี้ผม เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า render วิดีโอ part ที่ห้าอยู่นะฮะ ก็เลย ถ้ามันจะช้าหรือมันจะแรงอะไรก็เป็นเพราะนั้นแหละครับ โทษมันนะฮะ มันจะมีบางช่วงที่กระตุกนิดนึงนะครับ ผมก็สังเกตดูละ
Wasamu.
Analyze evidence อ้าว analyze evidence sample นะครับ โอเค analyze ได้อะไรฮะ เราต้องใช้เครื่องนี้ตลอดไหมเนี่ย มันเป็นเครื่องนำโชคของเรานะฮะ
From so Ruby. Oh.
ได้ยัง
Oh.
ได้แล้ว analyze fail โอ้โห แย่เลย Travel to crime scene อีกแล้วเหรอ เฮ้ย เยอะแยะจังวะ Deduce new clue
Here for
ฮะ Benoit has discovered that the suspect is wearing a short sleeve shirt. Short sleeve ไม่ใช่ sleeveless ใช่ไหม ผมจำสับสนวะเนี่ย Discover the clue อะไรวะ <laughs> งงฮะ Cross reference report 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 cross reference กับ cross reference กับ report ก่อนนะครับ ต่อเวลานี้ stay late ฮะ cross reference เสร็จแล้ว add clues มีให้กด add ใช่ไหมอ่ะ add clues สิ เออเดี๋ยวมึงอย่ายืนบั๊ก add ไปอีก เออ suspect is an adult adult ไม่ใช่ young adult โอเคครับ งั้นก็ เอ่อ crime scene photo เออไม่ใช่ไม่ใช่ photo photo ไม่สมเหตุสมผลละ
Uh-huh. Umino.
เออเงียบๆปากไปฮะ cross reference crime witness report ทำดีครับเร็วๆ เออ witness report เร็วๆฮะแล้วเดี๋ยวเรา add clues อีกอันหนึ่งนะครับ Focus cracking the cla- cracking the case ฮะ add clues นะครับ แล้วก็ deduce new clue ดิ deduce new clue เป็นไงวะ แตกต่างกับ add clue ยังไง
Here for
มันก็เพิ่มเพิ่มเหมือนกันไม่เหรอวะ เริ่มงงฮะ อ้าว deduce new clues ไม่ได้ Deduction <laughs>
E.
โอเคครับ Benoit has discovered that the subject is ambitious. Wow เอ พี บี available อ๋อ เอ พี บี ทำได้แล้วครับ เพราะว่าเราจะแบบว่า คือ เอ พี บี หมายถึงแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ อ่าเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนนะฮะ อะไรวะ แล้วกลับบ้านเร็วไม่ได้ด้วย เพราะอะไรวะ เออ cross reference report อะ ลองทำอะไรอีกอย่างหนึ่งนะฮะ เพราะว่าเราจะไม่เลื่อนขั้นถ้าเราไม่ทำอันนี้หรือเปล่า Add clue สิเร็วเร็วเร็วก่อนที่จะตายฮะ ก่อนที่จะนั่นจะหมดครับ เร็วดีฮะ Black hair เรามีอะไรบ้างนะ เรามีอะไรบ้างกูลืมหมดละ ไอชิบหาย เออ รู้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 ฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงานใหม่เนาะ โอเค รู้แล้วว่าเป็นอะไรวะ ผู้ชาย ไม่ใช่ผู้ชาย ผู้ผู้เฮียอะไรไม่รู้ <laughs> ไม่ได้อ่านนะครับ แต่เป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้ใหญ่ สีเสื้อแขนสั้น ผมสีดำ โอเค จะบอกนะ <laughs> แม่กูเอง อืม ไหนดูสิ Short sleeve adult อู้ไม่ต้องสนใจครับตรงนี้แป๊บนึง เราไปหาความสนุกทำกันดีกว่านะฮะ โอ้จะทำคนเดียวก็ไม่แฟร์นะครับ ต้องทำกันหลายๆคนนะฮะ สองคนเนี่ยแหละ <coughs> โอเค แล้วเดี๋ยวให้อ่าออลิฟไปร้านครับ ไปที่ร้านนะฮะ เพิ่มความสนุกกันก่อน โอเค เดี๋ยวอ่าไปร้านนะครับ ไปร้าน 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 โอเคครับ Magnolia Promenade โอเค ไปร้านครับ แล้วก็ ผมจะลอง advertising ของอ๋อโฆษณาร้านผมดู อ๋อ ไม่ใช่ เรานั่นแล้ว เราห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว นะฮะ เราแบบว่าเพิ่มราคาสินค้าเป็นห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะ Net profit สามร้อยสามสิบสาม ขายได้สามชิ้นเองนะครับ ของแต่ละอย่างฮะมันแพงหรือเปล่า ก็ไม่นี่ Retail funds สองร้อยหก เอ้ย สองพันหกร้อย กว่านะฮะ เดี๋ยวเรามีที่นั่งกากๆไว้ให้เรานั่งนะครับ ให้เรานั่งเองอะ นั่งคนเดียวอะ <laughs> ไหนนั่งเนี่ย นั่งเล่นนะฮะ นั่งรอคนนู้นคนนี้มา โอเค ราดมาแล้ว ราด check up on ราด ดูซิเป็นไง I guess things just fine. Come to work, get paid. Yup, that's a job, alright. Assign work task. Um, manage Raj.
Uh, Neebsy Yib.
Praise.
Uh-huh. Uh-huh. Buena Quink.
ใจดีใจดี Praise กันก่อน
Ah.
Greet customer
Uh.
โอเค
Yanami
โอเค Olivia Stewart เรา answer question เขาก่อนเลยฮะ
Pranar.
เรา ask about price range โอ้ย ยุบยิบยุบยิบเต็มหมดหูผม นะครับ audio เอ่อ voices คืออะไรวะ อ่า voices สักสี่สิบนะฮะ
Frieza. Benoy.
เกี่ยวไหมวะเนี่ย ไม่แน่ใจฮะ ยู ไอ อ๋อ ยู ไอ คือไอ้ user interface user interface เนี่ย sound effect ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว voice เนี่ยแหละ เนาะ เสียงคนนะฮะ เดี๋ยวเราตอบคำถามเขาก่อนนะครับ ตอบเยอะๆฮะ Retail อู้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  perk points มีตั้งห้าร้อยสี่สิบสี่สิบห้านะฮะ อ่า faster checkout faster restocking additional employee superfluous nasty shirt register tomorrow ผมก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่ามันทำอะไรได้ครับ โอ้โห curious shopper โอ้โห curious shopper mega manager อือฮะ serious shopper ว้าว เก็บ sure sale โอ้โห เฮ้ย เจ๋งว่ะ อันนี้คงไม่ได้เกี่ยวอะไรมากมั้งครับ เดี๋ยวผมทำ perk ไปเรื่อยๆเลย นะฮะ เราได้ทีละห้านะ Enthuse about store
Flavin Wanu.
offer information ทำไปเรื่อยฮะ Retail ask about price range ทำนู่นทำนี่ไปครับ เยอะๆเยอะๆฮะ Suggest option เอ่อ ทำเรื่อยๆครับ
Shilo Kanive Bima.
ต่างๆนานาฮะ Ask about price range
Yasmis.
price range แล้วไงต่อ
See what can
Offer information
Narbo Shoib.
Answer question ครับ ทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยฮะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปฉี่ครับ
Samzo. Quink.
โอเค อันนี้ ring up แล้ว เฮ้ยเฮ้ยไป ring up ก่อน เดี๋ยวเพิ่งฉี่ เพิ่งฉี่ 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 เดี๋ยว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  ring up เขาก่อนนะ ring up เขาก่อน โอเค ring up นะครับ ring up สำคัญนะฮะ อันนี้ไปชวนคุยนะครับ ดีมากฮะ ล่าทำทุกอย่างครับ use ฮะ เอ้ย แล้วมึงใช้ตอนที่มีคนอยู่เลยเหรอวะ
Yakalau Dunba.
โอเค เดี๋ยวผมขอ อ่า <laughs> หิวข้าวนะฮะ Have a quick meal cereal อ่ะกินนั่งกินไปก่อนฮะ เอ้ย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 คุณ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  ring up ring up เขา ring up หน่อยนะฮะ เขาจะซื้อของแล้วครับ โอเค ring up นะฮะ เดี๋ยวไอราชนี่ก็จะไม่ทำงานที่ร้านเราไหมล่ะ Eat cereal ครับ ไอ้นี่ไม่เลยจะ restock อะ ทำทุกอย่างใช่ไหมฮะ ดีมากครับ
Zardea Valo. Nimlet Shinfla. Kabinka Bayuni. Dimfish Bonzoy.
โอเคครับ ผมทำนู่นทำนี่ของผมไปเรื่อยๆฮะ เดี๋ยวนู่นนี่นั่น นะเพราะตอนนี้ง่วง <laughs> ง่วงมากครับ แต่ว่าอยากเล่น ทำไมแคน นั่นวะ อะไรวะงง ทำไมอยู่ดีเป็นอะไรอะ แล้วเราได้ตังค์กี่บาท โอ้ Net profit พันห้าแล้วฮะ เพิ่งขายไอเทมได้สามชิ้นเองนะฮะ โอเค บวก point เพิ่มนะครับ Greet customer ฮะ
Borna. Shiba Mitzel.
Retail answer question
Charbonnet.
Bake for sale Bake for sale ลองทำดิ ลองลองลอง bake for sale ดิ เพราะเราจะปิดร้านแล้วผมอยากลองเห็น interaction เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งไปแนปดิ Bake for sale ไม่ได้เหรอวะ โอ้ แย่เลย งั้นปิดร้านครับ ได้มา เก้าร้อยเก้าสิบสี่ ฮะ เยี่ยมฮะ ได้กลับบ้านละ โอเค ตอนนี้มี retail fund ห้าพันแล้วนะครับ เราควรจะตกแต่งร้านอีกสักนิดนึงไหมอะ ควรจะเนาะ เราเอาไอ้นี่ไปข้างบนดีกว่านะ อ่า กด page up ดิ ไอ้ภูมิ เออ โอเค ตรงนี้เป็นเหมือนครัวนะฮะ แล้วก็ที่นั่ง เล่น นู่นทำนี่นะฮะ ก็ อืม ไอ้นี่นะครับ อ่ะ ใส่เข้าไปฮะ มีเคาน์เตอร์สัก สองตัวฮะ โอเค แล้วก็ถังขยะ ถังขยะใหม่นะครับ โอเคฮะ แล้วก็เป็น เออ แค่นี้ก่อนก็ได้ฮะ เพราะว่าเราไม่ต้องการอะไรมากมายนะครับ เออ เยี่ยมฮะ เดี๋ยวเรานี้ไปทิ้งข้างบนนะครับ โอเค เราต้องเดินไปไหนแล้ว เรากลับบ้านเดียวฮะ แล้วก็ผมจะจบ อ่า Part นี้เท่านี้ครับ เดี๋ยว <sighs> ไม่รู้ว่า ทำอะไรต่อดีนะฮะ ผมคง rindere เสร็จแล้วแหละ เพราะเหลืออีกตั้งสามชั่วโมงกว่าจะไปโรงเรียนนะครับ สองชั่วโมงครึ่ง โอเคครับ ผมจบ part แค่นี้นะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวกลับมาใหม่ครับ part ที่ part หน้า part เจ็ดบ๊ายบายครับ หวังว่าคงจะคลอดลูกอีกคนนึง <laughs> นะฮะ บ๊ายบาย เอ้ย เดี๋ยวเรา เช็คดูก่อนว่า เอ่อ น้องชายของเรา เอ้ย รอว่า เฮ้ย เพลโต โตแล้วนี่หว่า นั่นแน่ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวผมกลับมาเจอกัน part หน้าครับ บ๊ายบายครับ